ครับเราจะมา unbox นะครับ ตอนนี้เราสะสมตัวการ์ตูนที่มันอยู่ในเรื่อง Toy Story นะครับ แต่ประเด็นคือเราสะสมอันที่ไม่ตรงปกนะ อย่างเช่นหมีอ่ะ มันก็ต้องเป็นตัวหมีเลยใช่ไหม แต่เรามีเงินซื้อแค่หัวหมี
อันนี้คือตัวอะไรกัน
อันนี้คือหมีชมพูไง หมีจอมกอดตัวร้ายใน Toy Story ภาคสามนะครับ
นะคะจะได้จะได้จะได้มีตัว
จะได้ดูเหมือนว่ามีครบ
ตอนนี้ยอดวิวได้แค่หัว
การมันมีชื่อไหมล่ะ
ขอยอดวิวด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปซื้อหมีชมพูเต็มตัวนะครับ
การตัวนี้มันมีชื่อไหม
มันไม่มีมาไม่มีชื่อ แต่ว่ามันเขาเรียกมันว่าเจ้าหมีจอมกอด แต่ว่ามันเป็นตัวร้ายนะ
อ่า
ต้องไปดูในภาคสาม
ต้องแกะจากผ้านี้อีกไหม
ต้องแกะด้วยแต่ว่ามันเป็นถุงสุญญากาศ
ในถุงนี้ไหม โอ้อะไรวะ
อ่าแล้วมีดไปไหนนี่นะ
เดิน ออกจากหลุดกล้องเราออกไปออกมาอยู่
สุญญากาศหรือศูนย์นี่
อ๋อ มันเป็นสุญญากาศเนี่ย
ไม่ใช่สุญญากาศมันก็แบบนี้แหละ เอ่อ ตรงไหมก็ตรงแหละ แต่สีเข้ม
ไหนนิ่งๆดิ นิ่งๆ เอามานิ่งๆ
เหมือนน้องหมิวเลย
เออ สวยดี น่ารักดี
ได้อยู่นะครับ ตรงปก เอ่อ เนื้อผ้าไม่ไม่ติดมือติดนิดนึง
มีอะไรยุ่ยมันยุ่ยไหม
ในราคาหนึ่งร้อย
ไม่
หนึ่งร้อยเจ็ดบาท เอิ่มเอิ่มเอิ่มมีตำหนิไหมอ่ะ ไม่มีตำหนิ
โอเค
เรามีตอนนี้เรามี เอ่อบัสไลเยียร์แล้ว แล้วก็มี วูดดี้ แต่วูดดี้คือเป็นหมอนรองคออะที่ขี่ในรถบัสไลเยียร์อะเป็นตัวเต็มสุดแต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่หุ่นยนต์พลาสติกนะ เป็น เป็นแบบนี้เหมือนกัน
เป็นหัวเหรอ
เป็นหมอนเอ้ยเป็นเป็นหมอนเป็นตุ๊กตา พอแล้วครับ
ครับ